อ่าวันนี้เรามากันที่โรงแรมซีวิวระยอง สวยไหมจะมีที่นั่งชิงช้า ม้าม้าอะไรเนี่ย ม้าไม้ไผ่ ม้าหมุนไผ่ โอ้ของเล่น ไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ กลางคืน อ่ะไปชั้นสี่ชั้นสี่ อ่าวันนี้เรามากันที่ไหนนะ โอ้วิวสวยไหมวิวสวยไหม
ดูห้องน้ำสวยไหมป๊าป๊า
วิวสวยไหม โอ้ตกแต่งสวยดีเนาะ ดูวิวนอกหน้าต่างสิ อันนี้ที่ไหนนะ
ที่ระยอง
อ่าคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยทีนี้ คุยหน่อยเร็ว
ที่ระยองนะ
ชื่อชื่ออะไรรีสอร์ท
ชื่อรีสอร์ทอะไร จำไม่ได้
ซีวิวซีวิว
ซีวิวซีวิวรีสอร์ท
ซีวิวระยอง อ่าดูวิวข้างนอกดูวิวข้างนอก เอ้ยเด็กๆทำอะไรกันอ่ะ
ดูวิวอยู่ค่ะ
สวยไหมสวยไหม เล่นน้ำไหม
เล่น หาเล่นอยู่ Papa ถ่ายคลิปลง YouTube เหรอ
เปล่า
Papa ที่มา
อ๋อนี่โรงแรมที่เราพักเนี่ย ชั้นบนเลยชั้นบนเลย ชั้นสี่ เรียกอะไรกะ เรือเหรอ เรือไหมใช่เรือไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรไหม
เสื้อชูชีพ
ดู
เอาเรือไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้ว
ป๊าป๊าถ่ายลง YouTube เหรอ
เปล่า
แล้วป๊าทำอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายเล่นน่ะ
วิดีโอเดี๋ยวป๊าลง YouTube ใช่ปะ
เออเออเออจะพยายาม
ป๊าป๊าแล้วป๊าตัดต่อเป็นเหรอ
เป็นติ เอาเอาเอาหัวทิ่มหัวทิ่ม ลงมาพี่ด้าเร็ว
ค่อยๆขึ้นไปลูกค่อยๆขึ้น
มาเร็วตูม
ไปเดินขึ้นไปดิเดินยืน
กล้าลงไหม ลงไหมลงไหม อ่าเล่นน้ำเร็ว จะมาโยกเหรอ
Papa Papa ลืมเล่นไปแล้ว
อ่า เสียงมาจากไหนเนี่ย เสียงเพลงมาจากไหนอะ เสียงเพลงมาจากไหนก็
เสียงเพลงก็มาจากลำโพง
อ่ะโยนนี้ โยนนี้ โอ้ยลงเลย ยอดสุดยอด อ่ะพี่ด้ามาอยู่ไกลๆตรงนี้อ่ะพี่ด้ามอยู่ตรงนี้พี่ด้ามอยู่ไกลๆตรงนี้ออกมาชิดผนังเลย ไกลไปปะเอาตรงนี้อ่ะแค่นี้แหละอ่ะ เอาดูดิใครโยนลงมั่ง เฮ้ยไม่มีใครโยนลงเลย ระวังหัว ลงมั่งมะเนี่ยลงมั่งมะเนี่ย ฮะ ลูกบอลไง
Papa อยากขึ้นห้องนะ
ขึ้นห้องแล้วอ่ะไปกล้าไหม ห้องไหม อ่าทะเลทะเล หาดแสงจันทร์ ไปไหนกันนะ กล้าไปดูพี่ดิ นี่โรงแรมโรงแรมอยู่ตรงนี้โรงแรมตรงนู้นเห็นไปหน่อยเนี่ย อ้าวหาไม่เจอ